สวัสดีค่ะ ซีรีส์ต่อมาค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับน้องๆที่กำลังจะขึ้น Year 10 ค่ะ การเตรียมตัวในการเรียน IGCSE ในช่วง Year 10 จะเป็นการเรียน IGCSE ที่เข้มข้นที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าการเรียน IGCSE ในช่วง Year 10 ค่ะ ความคาดหวังคือน้องๆจะต้องเรียนในวิชาที่เลือกมาให้ได้เนื้อหาหรือ content ให้ cover ให้หมดภายใน Year 10 ทำไมเราต้อง cover เนื้อหาให้หมดภายใน Year 10 ค่ะ ข้อดีข้อแรกค่ะ การที่เราเรียนเนื้อหาวิชาหลักหรือวิชาที่เราทำได้ค่อนข้างดี จบได้ในช่วง Year 10 ค่ะ น้องๆจะมีโอกาสได้สอบ Early Exam หรือการสอบล่วงหน้าค่ะ ซึ่งการสอบล่วงหน้าค่ะ น้องๆสามารถเลือกสอบได้ตามความถนัดของตัวเองเลย วิชาหลักๆ หรือวิชายอดฮิตที่น้องๆจะสอบล่วงหน้ากันคือ อาจจะเป็นวิชา Mathematics หรือเลข วิชา Science ที่แยกออกมาเป็น Physics Chemistry Biology น้องๆ แต่ละคนมีความถนัดในแต่ละวิชาไม่เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะเลือกสอบฟิสิกส์ก่อน บางคนอาจจะเลือกสอบ Biology บางคนอาจจะเลือกสอบ Chemistry ซึ่งถ้าน้องๆ สามารถเรียนเพื่อ cover เนื้อหาในช่วง Year 10 ให้ได้ครบค่ะ น้องๆ สามารถลงสอบ Early Exam ได้ตอนจบ Year 10 นั่นคือช่วงประมาณเดือนเมษายน ข้อดีของการสอบ Early Exam ก็คือ 1 น้องๆ จะได้เก็บวิชาที่น้องถนัดแล้วได้ A star ไปอย่างง่ายๆ ได้ก่อนเพื่อน ไม่ต้องไปมี workload หรือทำงานหนักตอนสอบจบ Year 11 ตอนทีเดียวค่ะ อีกข้อดีหนึ่งของการที่น้องๆ สามารถเรียน cover เนื้อหาในช่วง Year 10 ไปได้ค่อนข้างเยอะค่ะ คือการเตรียมสอบย้ายโรงเรียนเข้าโรงเรียน A level ในระดับที่มัน top ขึ้น การที่น้องๆ เรียนจบเนื้อหาแล้วอะค่ะ น้องๆ จะได้ใช้ความรู้พวกนี้ค่ะ ในการเตรียมสอบเข้าโรงเรียน เพราะว่าการสอบเข้าโรงเรียนจะเริ่มสมัครในช่วงปิดเทอม Year 10 แล้วจะเริ่มสอบตอนเปิดเทอม Year 11 ถ้าน้องๆ ยังเรียนมาไม่ครบถ้วน ไม่ได้ฝึกทำข้อสอบมาก่อน น้องๆ ก็จะไม่มีโอกาสได้สอบเข้าโรงเรียน top ๆได้ค่ะ ดังนั้นการติวเนื้อหาให้ได้ความรู้ ความถูกต้องและฝึกทำ past paper ให้ได้เยอะ จะช่วยให้น้องๆ สอบล่วงหน้าได้ หรือแม้กระทั่งเตรียมสอบเข้าโรงเรียนดีๆ ได้เพิ่มค่ะ